สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันเป็นวันที่ 4 ของสัปดาห์ นั่นก็คือวันพฤหัสบดีนั่นเอง สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์นะคะเด็กๆ เราจะอยู่ในหน่วยฝนจ๋า วันนี้คุณครูตั๊กจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ที่พบมากในฤดูฝนนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำกิจกรรมแรกของเรากันก่อนเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือกิจกรรม เช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงนั่นเอง สำหรับกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงนะคะ คุณครูตั๊กจะให้เด็กๆ ออกกำลังกายโดยการเต้นประกอบเพลงฝนเทลงมานั่นเองค่ะ คุณครูตั๊กมีคลิปเพลงฝนเทลงมานะคะ ให้เด็กๆ ออกกำลังกายโดยการเคลื่อนไหวตามจินตนาการเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมา ให้นาข้อยฮง นาข้อยฮง นาข้อยฮง ให้โส่งข้อยเปียก โส่งข้อยเปียก โส่งข้อยเปียก ให้เสื้อข้อยเปียก เสื้อข้อยเปียก เสื้อข้อยเปียก แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จักแมงอีหยัง โอ้ แมงจีนูน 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 ใต้ต้นบักเขียบ ต้นบักเขียบ ต้นบักเขียบ เจ้าเป็ดตัวน้อย เป็ดตัวน้อย เป็ดตัวน้อย มาเต้นกับข้อย เต้นกับข้อย เต้นกับข้อย ฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมา ให้นาข้อยฮง นาข้อยฮง นาข้อยฮง ให้โส่งข้อยเปียก โส่งข้อยเปียก โส่งข้อยเปียก ให้เสื้อข้อยเปียก เสื้อข้อยเปียก เสื้อข้อยเปียก แมงตับเต่า ออกลูกทางหลัง จักแมงอีหยัง โอ้ แมงจีนูน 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 ใต้ต้นบักเขียบ ต้นบักเขียบ ต้นบักเขียบ เจ้าเป็ดตัวน้อย เป็ดตัวน้อย เป็ดตัวน้อย มาเต้นกับข้อย เต้นกับข้อย เต้นกับข้อย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำกิจกรรมต่อมาเลยนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมกลุ่มใหญ่นั่นเองค่ะ กิจกรรมกลุ่มใหญ่ในวันนี้นะคะ คุณครูตั๊กจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ที่พบมากในฤดูฝนนั่นเองค่ะ มาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าสัตว์ที่พบมากในฤดูฝนนั้นจะเป็นอย่างไรค่ะ ไปกันเลย
สัตว์ที่พบมากในฤดูฝน ฤดูฝนมีสภาพอากาศเย็น ชุ่มฉ่ำ มีแสงแดดน้อย ท้องฟ้ามืดครึ้ม ประโยชน์ในฤดูฝนทำให้พืช สัตว์ คนได้รับความชุ่มชื้น จึงมีสัตว์หลายชนิดเจริญเติบโตและขยายพันธุ์ได้ดีในฤดูฝน เช่น ปลา กบ เขียด คางคก อึ่งอ่าง เต่า และอื่นๆ นั่นเอง
กิจกรรมสุดท้ายของวันนี้นะคะ นั่นก็คือกิจกรรมสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ อุปกรณ์ก็คือ ดินน้ำมันนั่นเองค่ะ ดินน้ำมันนะคะ วันนี้คุณครูตั๊กจะให้เด็กๆปั้นสัตว์ที่พบมากที่สุดในฤดูฝนมานะคะ ปั้นอย่างน้อยหนึ่งตัวนะคะ หรือหนึ่งชนิดนั่นเอง ถ้าเด็กปั้นเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆอย่าลืมตั้งชื่อผลงานด้วยนะคะ ให้เด็กๆตั้งชื่อผลงานด้วยนะ เมื่อปั้นเสร็จแล้วนะคะ คุณครูตั๊กเชื่อนะคะว่าเด็กๆจะทำผลงานออกมาได้สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ